ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พารากอนเซเนเพล็กนะครับอยู่ที่ รู้สึกจะเป็น backdrop นะครับของภาพยนตร์ของป๋าลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนะเรื่องหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับผมอันนี้ป๋าลีโอเป็นขบถนะขบถ นะครับเป็นขบถแล้วก็ เป็นหนังน่าดูเหมือนกันนะมี ชอนเพนอย่างเงี้ยนักแสดงดีนะแต่ละคนคือนักแสดงดีวันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้มาชมภาพยนตร์เรื่องเกมล่าคนบาปโซเชียลเป็นหนัง China หนังจีนนะครับเป็นหนังจีนหนังผีเกือบหนังผีคือมันเป็นหนังกึ่งฆาตกรมันเป็นหนังฆาตกรเลยก็ว่าได้แล้วก็ มีความเหมือนหนังผีมันสยองเรื่องนี้มันสยองมันดูแล้วมันหลอนนะครับผมตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องนะครับผมยันจบเนี่ยมันพีคในพีคมันสยดสยองขวัญมันสั่นประสาทเรื่องนี้ก็เลยชอบชอบชอบส่วนตัวชอบ7 เต็ม 10ครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างโหลงเหลงแล้วหลอน <laughs> แม่งดูหนังจบแล้วอย่างหลอนนะคือแบบว่าหนังผีนะเกือบหนังผีอยู่เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศของ พารากอนซีเนเพล็กนะครับผม เป็นเวลาที่แบบว่ามันก็จะกึ่งปิดแล้วนะครับเพิ่งชมจบเลยตรงนี้ก็จะเป็นธี่หยด3แล้วตรงนี้เป็นธี่หยด3แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นธี่หยด3ก็เตรียมพร้อมการมาของธี่หยดภาคที่3ธี่หยด3นะ ธี่หยด3นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ